สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยายอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมา ตัดกิ่งที่เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ทุกคนคือค่อนข้างที่จะยาวมากๆนะคะ อันนี้คือตัวหน่อนะคะ ที่ยาเคยทำคลิปไปแล้วที่ตอนนั้นแบบเล็กๆเองนะคะ ที่ออกจากปุ่มแบบจุดตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วโหดูทุกคนแบบหลายข้อมากนะคะ แล้วก็ด้านบนกันค่ะทุกคน ด้านบนก็คือเขาหนักมากเขาก็ หักลงมาเลยค่ะทุกคนอย่าอาจจะต้องแบบว่าเอาเขา ออกค่ะ เพื่อที่จะ ทำการแบบว่าเอาลงเขาชำนะคะ เอามาชำดีกว่าค่ะทุกคนก็โอเคทีนี้เดี๋ยวยามาตัดเดี๋ยวยาให้ดูตัดกิ่งตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยาตัดกิ่งตัวนี้นะคะทุกคน โหดูกิ่งยาวมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวยาตัดกิ่งนี้ออกนะคะ โหนี่ทุกคนคือยาวมากๆนะคะ นี่ยาวมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 ข้อได้ค่ะ อันนี้แค่กิ่งเล็กๆเองนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหมคะ ยาตัดออกมาละ เดี๋ยวยาจะ มาดูตอนชำอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เป็นกิ่งนะคะที่เขาออกใหม่ดังนั้นนะคะ เขาก็จะมีความเป็นสีสันค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็ยังมีความด่าง แต่ว่าใบเขาค่อนข้างจะใหญ่ แล้วความกลายของใบเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือบางทีเขาอาจจะติด ด่างมานิดนึง หรือติดด่างมาน้อย แต่ว่าก็คือยังมีด่าง แต่ว่าถ้าเราขยายแล้วให้เขาเกิดกิ่งใหม่นะคะ เขาจะต้นสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ถึง <laughs> มันหักลงมาแล้วค่ะทุกคน ยาก็เลยต้องมา ชำกิ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่ม ตัดกิ่งเลยนะคะทุกคน นี่ อันนี้ในกิ่งของส่วนของกิ่งยอดเห็นไหมคะทุกคน ยอดนะคะ ยาจะทิ้งไว้นะคะ 2 กิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยาชำนะคะ ทีนี้เวลาเราชำนะคะ เราก็จะได้ยอดใหม่ขึ้นมา เขาก็จะค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่าเราได้ใบใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวยาจะตัดไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนคือได้แล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวยาจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แหละค่ะคือใบ กิ่งที่ยาจะชำนะคะ ไอตัวที่เป็นออกเขียวเยอะๆนั่นคือเป็นแม่พันธุ์เดิมเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเกิด ต้นใบใหญ่ขึ้นมากๆ คือ แล้วทีเนี้ยเขาจะเริ่มแบบว่า เริ่มกลายออกไปบ้างนะคะ แต่ว่าเขายังมี ยังคงพันธุกรรมอยู่ก็คือความด่างยังมีเหมือนเดิมค่ะ และ พอลูกที่ออกตามกิ่งนะคะ เขาก็จะยังคงออกมาตามต้นแม่นะคะ สวยมากๆ ก็คือด่างแท้จริงๆนะคะ ตอนที่แบบว่ายา ได้มาจริงๆตอนนู้นเลยนะคะ ตอนใหม่ๆก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยคือด่างแม่มาจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน หลังจากนี้ก็คือพอมันเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะทุกคน นี่ค่ะ พอมันเป็นต้นใหญ่เขาก็จะเริ่มกลายออกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาแข็งแรง ยาว่ามันก็สวยงามไปอีกคนละแบบนะคะ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ละใบก็จะไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับความชอบอะค่ะ แต่ว่าพอยาเห็นกิ่งที่เขาออกมาและเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะคะ แบบนี้เลย นะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ยาก็ ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บนะคะ ก็ต้องขยายเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวมาการขยายก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ที่ยาขยายไว้นะคะ ยาจะใช้มะพร้าวสับนะคะทุกคน แล้วยาจะผสมดินหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะ เก็บกักน้ำไว้นะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดี ทำให้ในส่วนของการชำเนี่ยเกิดรากได้ง่ายนะคะ ยาจะชำเล็กๆนะคะ ไว้แบบเผื่อแบ่งปันเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าใส่กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ ไว้แบ่งปันได้ง่ายๆนะคะ เราใช้แค่เนี่ยค่ะ ยาใช้มะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำนะคะ แล้วก็ผสมกับดินหน่อยนึงนะคะ อัตราส่วนของมะพร้าวเนี่ย2ส่วนนะคะ ดิน1ส่วน ยาว่ามันเหมาะกับการฉ่ำแล้วเราก็เก็บเห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นท่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีราก คือค่อนข้างจะติดไวนะคะ วันนี้นะคะยาจะชำนะคะด้วยการ ใส่อันนี้ค่ะทุกคนก็คือดินผสมกับมะพร้าวสับนะคะ เป็นสับใหญ่นะคะ วันนี้ยาจะไม่ได้ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนก็อย่างที่ยาบอกค่ะ ก็คือ ใช้ดินผสมด้วยนะคะยาว่ามันได้ผลจริงๆ ลองดูนะคะทุกคน แต่ถ้าก้านเหลือยาวมากๆ เราก็ต้องตัดด้วยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อ